สำหรับผู้หญิงที่อายุ ยี่สิบ ขึ้นไปนะคะ ต้องดูคลิปนี้นะ <laughs> พอหลังอายุ สามสิบ ปุ๊บ ผิวเราเริ่มหมอง เริ่มคล้ำ เริ่มเหี่ยว ริ้วรอยเริ่มมา ฝ้ากระเริ่มมี แผลเป็นก็หายยาก คือแบบสิวก็ทิ้งริ้วรอย ทิ้งรอยไว้ จุดด่างดำก็ไม่หาย คือหาย ทุกอย่างคือหายช้าหมด ต้องเติมคอลลาเจนกันหน่อยนะคะ ใครที่ยังอยากแบบผิวใส ผิวดี สุขภาพดี พวกแบบข้อต่อข้อข้อเข่า กระดูกลั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้คอลลาเจนเสริมเข้าไปนะคะ อันนี้เป็นคอลลาเจนจากญี่ปุ่นนะคะ เป็นคอลลาเจนบริสุทธิ์เลยนะ นี่ที่สำคัญคือมันเป็นคอลลาเจนแบบไดเปปไทด์ซึ่งเป็นคอลลาเจนประเภทที่ดูดซึมได้ดีที่สุดในโลกนะจ๊ะ ดูดซึมดีกว่าคอลลาเจนทั่วไปถึง ห้าสิบห้า เท่า แล้วเดี๋ยวมาดูมันจะใสกิ้งเลย ไม่ผสม สีไม่มีแป้ง ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกินเราไม่อ้วน ไม่มีน้ำตาลด้วยนะจ๊ะ คือเป็นคอลลาเจนเพียวๆล้วนๆนะ สารสกัดจากปลาทะเลน้ำลึกจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ